สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคน วันนี้ครูขอต้อนรับกับกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ 5 on กับครูที่บ้าน ครูที่บ้านคือใครคะ ก็ผู้ปกครองของนักเรียนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า หรือคุณน้า คุณป้า คุณน้า นะคะ ทุกคนเป็นครูที่บ้านได้ กิจกรรมวันนี้คุณครูขอเสนอกับการเรียนรู้ไข่เจียวแสนอร่อยค่ะ เด็กๆเห็นภาพไข่เจียวไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ น่าทานกันไหมคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ไข่เจียว ตลอดระยะเวลาสัปดาห์นี้ คุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องไข่เจียวนะคะ มีทั้งใบความรู้ ก่อนจะมีใบความรู้ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะแต่ก็จะมีใบความรู้ แล้วก็ให้นักเรียนทำใบงานแค่1ใบเองค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับไข่เจียว นักเรียนรู้จักคำว่าไข่เจียวไหมคะ ไข่เจียวถ้านักเรียนอ่านก็คืออ่านว่า ขอไอ ไข่ ไม้เอกไข่ จอเอียวอเจียว อ่านว่าไข่เจียว ไข่เจียวผสมด้วยสระด้วยกันสองสระก็คือสระไอไม้มลายใช่ไหมคะ สระไอไม้มลาย และสระเอียนะคะ นี่นะคะ สระเอีย เราสามารถเขียนแจกลูกสะกดคำว่า ขอ ไอ ไข่ ไม้เอก ไข่ จอ เอีย วอเจียว เรียกอ่านว่าไข่เจียวนั่นเองนะคะ นี่คือการแจกลูกสะกดคำของคำว่าไข่เจียวค่ะ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ จอเอียวอเจียว อ่านว่าไข่เจียวค่ะ ต่อมา ทีนี้แล้วจะไข่เจียวในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรล่ะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกคำศัพท์ไข่เจียวว่า omelette ฟังคุณครูอีกครั้งนะคะ omelette omelette แปลว่าไข่เจียว เขียนอย่างไรนั้น มาดูกันค่ะ omelette O M E L E T omelette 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 แปลว่าไข่เจียวนะคะเด็กๆ นี่คือภาษาอังกฤษที่เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้วิธีการทำไข่เจียวนะคะ แน่ๆล่ะค่ะ ไข่เจียวก็ต้องมีไข่สด เด็กๆจะเอากี่ฟองก็ได้ แต่เอาปริมาณเหมาะสมกับการกินในแต่ละวันแต่ละมื้อนะคะ เมื่อมีไข่สดแล้วต่อมาอาจจะมีจำพวกซอสน้ำปลาหรือซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันพืช นะคะสำหรับทอด ทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะทำไข่เจียว สิ่งแรกคุณนักเรียนอาจจะเพิ่มจำพวกเครื่องปรุงไปแล้วนะคะ นอกจากนี้อาจจะเพิ่ม จำพวกผักไปด้วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นไข่เจียวกุ้ง ใส่เนื้อกุ้ง ใส่เนื้อหมูลงไปก็ได้ อาจจะคิดเมนูแปลกๆใหม่เป็นไข่เจียวกุ้ง ไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้ส่วนผสมแล้วนักเรียนดูขั้นตอนนะคะ ดูขั้นตอนที่1นะคะ ไข่เนี่ยก็ตอกลงไปในถ้วยหรือจานในถ้วยนะคะ เพราะไข่จะได้ไม่หก ข้อ2ก็ใส่เครื่องปรุง บางที่ก็อาจจะใส่นมสดเพื่อเพิ่มความหอมระมุนหรือความมันให้ไข่เจียวของเราอร่อย หรืออาจจะใส่ น้ำปลาหรือซอสหอยนางรมนะคะ จากนั้นแล้วก็ตีให้เข้ากันตี ตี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 นะคะ จากนั้นกระทะของเราก็ตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันพืช แล้วก็รอ ให้น้ำมันพืชเนี่ยร้อน น้ำมันร้อนเต็มที่แล้ว น้ำมันเดือดเต็มที่แล้ว แล้วก็เทไข่ที่ปรุงไว้เนี่ยนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ทอดนะคะ ทอดไข่ให้ฟู หอมนะคะ ทอดจนเหลืองกรอบอร่อย เราก็จะได้ไข่เจียวที่แสนอร่อยของเราไงคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะมีการวิธีการทอดที่เก่งกว่าคุณครู หรืออาจจะมีใส่ผักใส่หมูใส่กุ้งอะไรลงไป ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้แล้ว ตลอดระยะเวลาสัปดาห์ เด็กๆจะได้เรียนรู้แล้วก็ทำใบงานนะคะ ใบงานให้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ เด็กๆจะเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะทอดไข่เจียว ทุกวันหรือว่าวันนี้ทอดพรุ่งนี้ก็หยุดหรือว่าค่อยทอดอีกก็ได้นะคะ แต่หลังจากที่เด็กๆได้ทำไข่เจียวเสร็จแล้ว สิ่งที่เด็กๆจะได้ทำก็คือ นักเรียนต้องเรียนรู้ เกี่ยวกับ นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ใบความรู้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับใบงาน และต้องส่งคลิปวิดีโอ หรือภาพเกี่ยวกับการทำไข่เจียวมาให้คุณครูนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ 5 on กับครูที่บ้านนะคะ สิ่งแรกนอกจากนักเรียนได้ดูคลิปแล้วนะคะ เมื่อได้ดูคลิปคุณครูไปแล้ว นักเรียนก็ได้มีความรู้เรื่องการทำไข่เจียว อย่างที่2 นักเรียนต้องศึกษาใบความรู้ไข่เจียวแสนอร่อยที่คุณครูให้ไปนะคะ ซึ่งคุณครูก็ให้ไปนักเรียนให้นักเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือใบความรู้นะคะ ในใบความรู้ก็จะมีภาพเห็นไหมคะ ภาพไข่เจียว แล้วก็จะมีการบอกว่า ไข่เจียวอ่านแจกลูกสะกดคำว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งจะควบคู่กับใบงานนะคะ ไข่เจียวในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร นะคะ แล้วก็การทำไข่เจียวทำอย่างไรนะคะ นี่คือสิ่งนักเรียนต้องเรียนรู้จากใบความรู้นะคะ หลังจากทำใบความรู้แล้วค่ะ นักเรียนก็มาทำใบงานนะคะ ในใบงานประกอบไปด้วยข้อ1นะคะ ให้อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพไข่เจียวนะคะ เด็กป.1 อยากระบายสี คุณครูก็ สนองความต้องการของนักเรียนนะคะจะเตรียมภาพไข่เจียวเราให้นักเรียนระบายสีนะคะ จากนั้นค่ะ ข้อ 1 ให้นักเรียนเขียนแจกรูปสะกดคำว่าไข่เจียว คุณครูสอนไปแล้วนะคะ และในใบความรู้ก็มีควบคู่ให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ข้อ 2 ไข่เจียวในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีให้กับนักเรียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใบความรู้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 เป็นโจทย์ควบคู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ แม่มีไข่เจียวจำนวน 3 จาน แม่ทอดไข่เจียวให้ลูก 3 จานค่ะ จากนั้นป้าให้มาอีก 2 จานนะคะคำถามถามว่าแม่มีไข่เจียวทั้งหมดกี่จาน นักเรียน อ่านโจทย์แล้วนะคะ อ่านอีกครั้งไหมคะ คุณครูจะได้สอนควบคู่กันไปเลย แม่มีไข่เจียว มอแอแม่แม่เอกแม่ มออีมี แม่มีไข่เจียวจำนวน 3 จาน ปออาปาไม่ถูกป้า ให้มาอีก 2 จาน แม่มี ไข่เจียวทั้งหมดกี่จานนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์แล้วมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้บวกหรือลบ เด็กๆเอาไปเขียนในประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็หาคำตอบด้วย แล้วก็4ค่ะ ภาระงานที่ 4 ของเรา คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการทอดไข่เจียวค่ะ ฝึกฝนการทอดไข่ ฝึกฝนทุกๆวันทุกๆวัน นะคะ จากนั้นนักเรียนถ่ายภาพการทำไข่เจียว หรือภาพไข่เจียวที่นักเรียนทำแล้วมาให้คุณครู หรือจะอัดเป็นคลิปวิดีโอการทำไข่เจียวมาให้คุณครูก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน กิจกรรมเรียนรู้บูรณาการ 5 on กับครูที่บ้าน หน่วยการเรียนรู้ไข่เจียว ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแหลมดินอัศนันท์อุปถัมภ์ เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วว่าการทำไข่เจียวทำอย่างไร ใบงานนี้ไม่ต้องรีบทำนะคะ เพราะใบงานกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ 5 on กับครูที่บ้าน 1 หน่วยการเรียนรู้ เด็กๆได้ใบงาน 1 ใบ แต่เรียนรู้ตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาในหน่วยการเรียนรู้ไข่เจียว เด็กๆไปเรียนรู้กันให้เยอะๆ ที่สำคัญภาษาไทยอย่าลืม เขียนสะกดคำว่าอย่างไร อ่านสะกดคำว่าอย่างไร ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ และลองถามคุณพ่อคุณแม่ได้ มีไข่เจียวอยู่ 5 ใบ กินไปเสีย2 ใบหรือ 2 จาน หรือไข่เจียวกี่จานนะคะ ไปสอบถามเรียนรู้คณิตศาสตร์กันได้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับการเรียนรู้วันนี้ คุณครูขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายและอย่าลืมทำไข่เจียวมาส่งคุณครูนะคะ